มาแล้วจ้าภาพอาจจะเบลอๆแต่ความเป็นเธอไม่เคยเปลี่ยนไปโอ้ยลัคนาพิจิกครับ episode ที่ห้านะครับสิบสี่พฤษภาจนถึงประมาณสิบหก <laughs> ไม่ใช่สิบหก สิบสี่พฤษภาจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนาลัคนาพิจิกนะครับเรามาดูกันครับว่าลัคนาพิจิกทำไมถือดอกไม้เออจริงๆรูปแต่ละรูปที่เลือกมาเนี่ยมันมีความหมายนะถ้าคุณสังเกตนะแม้ว่ามันจะเป็น AyothayaMakeUp แต่เราก็จะ makeup ให้คุณได้เข้ากับบรรยากาศของดาวที่ย้ายมาทำไมนางถือดอกไม้เออ ผู้ให้มาหรือเปล่าอืมเนาะไม่แน่ใจเพราะอะไรหรอก็เพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าปัตตานีไงครับเนาะง่ายนิดเดียวนะครับมีดาวทั้งหมดห้าเฟสด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าในเฟสที่หนึ่งถึงเฟสที่ห้าเนี่ยคนลัคนาพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับอย่างที่บอกเนาะคนลัคนาพิจิกเนี่ยรอดาวนี้ดาวเดียวก็คือดาวเบอร์อีกละ <laughs> บางทีผมดูจอนู้นเนาะตรงนี้จอใกล้ไปอ่าสามสิบเมษายนนะครับเราก็จะไม่เห็นว่าจอนี้เบอร์อ่าสามสิบเมษายนจนถึงประมาณสิบสามพฤษภาคมหนึ่งปีเลยที่ดาวพฤหัสย้ายจากเรือนของอลิย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีแล้วถือว่าต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับเรารอดาวพฤหัสดวงนี้สำหรับคนลัคนาพิจิกจากพฤหัสที่เป็นราชาโชคแล้วเป็นอลิมันแปลว่าโชคกว่าจะได้มาจากผู้ใหญ่โอ้โหแม่ง ผ่านอุปสรรคนู่นนี่นั่นต่างๆนานาแต่มันก็อาจจะได้แต่มันก็ยากเย็นตอนนี้มันย้ายเข้าปัตตานีละหนึ่งปีเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ต้องมาช่วยเหลือเรานะครับผู้ใหญ่ต้องมาช่วยเหลือเราหรือความรู้ความสามารถของเรานั่นแหละช่วยเหลือเราหรือเราจะต้องมีหุ้นส่วนที่เป็นคนมีความรู้มีความสามารถมีหุ้นส่วนใหม่เป็นดาวพฤหัสเข้ามาหรือจะเป็นห้าศูนย์ก็คือพฤหัสเก่าๆคนเก่าคนแก่เข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้นะครับพฤหัสเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าพฤหัสเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเป็นเรื่องของความรู้อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของพ่อได้ด้วยจากที่เขาอยู่ในเรือนอลิเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นพ่อเราทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับผู้ใหญ่ที่บ้านทุกวันย้ายเข้ามาปัตตานีและอดีกันแล้วในเรื่องของสุขภาพบางทีปัญหาของสุขภาพ พฤหัสอาจจะแปลว่าหัวใจแปลว่าสมองอาจจะแปลว่า อะไรอีกอะ เออเส้นเลือดหัวใจสมองเนาะพวกเนี้ยมันก็ทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตขึ้นได้ตอนนี้ย้ายเข้าปัตตานีถือว่าดีขึ้นนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนาดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาปัตตานีด้วยจากที่อาทิตย์เป็นอริย้ายเข้ามาร่วมกันเป็นปัตตานีก็ถือว่าดีถือว่าเราจะได้งานงานเราจะไม่ได้มีปัญหาละงานเราจะแบบว่ามีคนคอยช่วยเหลือหรือว่างานจะ smooth เดินดีนะครับจากอาทิตย์เดือนที่แล้วเป็นมหาอุดร้อนแรงแล้วอริโอ้โหโคตรร้อนเลยโคตรร้อนโคตรร้อนแรงแล้วก็โคตรร้อนเล่า ร้อนรุ่มเนาะเพราะนั้นพอมันย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วถือว่างานต้องเข้างานต้องเข้างานต้องดีดาวอาทิตย์ต้องได้พฤหัสต้องคอยช่วยเหลือนะครับพฤหัสเข้ามาในเดือนแรก นวางแรกของเขาอยู่ที่สาชะพอเขาเข้ามาปุ๊บเขามาเป็นสาชะทันทีเลย เขาก็เข้ามาในฐานะเพื่อนอาจจะแบบว่าเพื่อนแก่ๆเพื่อนเก่าๆพอมีไหมคนลัคนาพิจิกหลังจากที่พฤหัสย้ายวันที่สามสิบเมษายนจนถึงประมาณสักสิบสามพฤษภาเนาะเอ้ยไม่ใช่ถึงประมาณเนี่ยเนี่ยถึงวันนี้เลยก็ได้เออ คนลัคนาพิจิกรู้สึกว่ามันมีผู้ใหญ่กลับมาไหมเออลองลองตอบดูสิแล้วก็อย่างที่บอกเหมือนกันว่าพฤหัสเองเนี่ยสี่องสี่สี่องศาละสี่องศาแล้วเราบอกว่าเราบอกทุกลัคนาแหละว่าพฤหัสเองเนี่ยหนึ่งองศาเท่ากับประมาณสิบสองวัน เพราะว่าหนึ่งองศาเนี่ยมันก็คือเนี่ยช่องเนี้ยเขาเดินจากเมฆมาตรงเนี้ยสามสิบองศาในวงกลมวงเนี้ยก็คือสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมครับแบ่งเป็นสิบสองลัคนาก็คือสามสิบองศาเพราะนั้นพฤหัสเองเนี่ยเดินจากตรงนี้มาเนี่ยก็คือสามสิบองศาสามสิบองศา มันกินเวลาหนึ่งปีก็เท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันหรือตีง่ายๆก็คือหนึ่งองศาเท่ากับสิบสองวันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาแล้วสี่องศาเห็นไหมครับแสดงว่าพฤหัสเดินเร็วมากพฤหัสเดินเร็วมากสี่องศามันเท่ากับเท่าไหร่มันเท่ากับสี่สิบแปดวันแต่ฉันผ่านมาแค่สิบแปดวันเองแล้วสามสิบวันเอาไปไหนเออแปลว่ามันเดินเร็วมากแล้วไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูเฟสสองเฟสสามเฟสสี่มันไปนวางที่สี่แล้วครับมันไปวันที่นี่วันวันที่สิบห้านี่ มันไปนวางที่สี่แล้ว เนี่ยนวางที่สี่สิบเอ็ดองศาสิบเอ็ดองศาคูณด้วยสิบสอง ร้อยยี่สิบกว่าวันแล้วแต่มันเดินแค่สี่สิบวันเองแสดงว่ามันเดินเร็วมากนะครับในช่วงแรกนะเพราะนั้นพฤหัสให้คุณกับคนลัคนาพิจิกในเรื่องของสาชะในเดือนที่ผ่านมาพอเข้าในเฟสที่สองหรือว่าเข้าในระหว่างที่สองมันก็เข้าที่พันธุเรื่องบ้าน แล้วมันก็ไปที่เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องปุตตะใช่ไหมครับพันธุปุตตะแล้วมันค่อยไปที่ปุตตะแล้วก็เข้าไปที่ปุตตะแล้วก็อลิละเออเพราะนั้นต้องดูเรือนมันด้วยว่าร่างจริงของมันอยู่ไหนนะครับบางทีเราทำนายแต่พฤหัสว่าพฤหัสเข้าปัตตานีเอ๊ะฉันน่าจะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือฉันนะแต่ฉันไม่รู้อะไรลึกไปกว่านั้นเลยว่าผู้ใหญ่มันมาในรูปแบบอะไร บางทีผู้ใหญ่มันอาจจะมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ใช่ปะ <laughs> นะเพราะนั้นในรูปแบบของพฤหัสในระหว่างที่หนึ่งที่ผ่านมามันมาในรูปแบบของเพื่อนคนรอบข้างต่อไปมันจะมาในรูปแบบของพันธุก็คือเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของคนที่บ้านหรือเรื่องมีการสนับสนุนในเรื่องของความรู้ใช่ป่ะพันธุแปลว่าบ้านแปลว่าขวนขวายปัตตนิพันธุ เป็นปัตตนิแล้วเข้ามาเป็นพันธุผู้ใหญ่มาอยู่ที่บ้านหรือเราต้องดูแลคนในบ้านของเราผู้ใหญ่ในบ้านของเราได้ไหมนะแต่ถือว่าเป็นเป็นแนวทางที่ดีไปนะครับแต่ทีนี้พอมันห้ามมาเจอกับเจ็ดเขาว่าอาจจะเจ็บป่วยหรือเปล่าเออก็ก็มีสิทธิ์เนาะพอนวางมันมาเจอเจ็ดตรงนี้นะครับแต่เจ็ดจริงไปอยู่นี่อ่ะอาจจะไม่เจอกันเนาะพอนวางที่สามเขาเข้าปุตตะอ่ะ ปัตตนิปุตตะแปลว่าอะไรเป็นมีบริวาร มีมีหุ้นส่วนที่อายุน้อยกว่าก็ได้หรือเข้ามาเป็นบริวารช่วยเหลือเราก็ได้หรือเราต้องบ่นกับบริวารของเราก็ได้ใช่ป่ะประมาณนั้นแล้วก็มาเข้าอลิในช่วงสุดท้ายช่วงเฟสที่ห้าก็คงต้องระวังว่าปัตตานิอลิอ่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ สองสาม สัปดาห์พอกับว่าอาทิตย์สุดท้ายแม้ขัดใจกันอ่าเนาะถึงว่าเป็นปัตตลิแปลว่าเป็นปัตตนิในช่วงสุดท้ายมาเป็นอลิล่างเขาก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะต้องระวังนะแบบว่าเฮ้ย สั่งสมความแบบว่า ไม่พึงพอใจกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะมีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอยู่ตลอดเวลาด้วยนั้นตรงนี้ต้องระวังแต่ถือว่าเกณฑ์ทั้งหมดถือว่า ปัตตานิถือว่าเข้ามาในเกณฑ์ที่ดีมาช่วยเหลือเราเพียงแต่เรามองแต่ละช่วงว่าเข้ามาในเรื่องไหนบ้างนะครับมนุษย์ยูอยู่ตรงนี้ห้าศูนย์แปลว่าเก่าๆแก่ๆผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆหรืออาจจะได้กิ๊กเก่ากลับมาก็เป็นได้แล้วเก่ามากด้วยไม่รู้เก่ามากแล้วเอาไปทำยาอะไรเนาะ ห้าศูนย์ปัตตานีอาจจะเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เรียนแล้วก็ทำในสิ่งนั้นมีธุรกิจใหม่ๆอ่ะเป็นห้าศูนย์อย่างที่บอกเนาะศูนย์มันแบบว่าแปลว่าอะไรก็ได้ศูนย์อาจจะแบบว่าเป็นลี้ลับซับซ้อนเป็นเรื่องของ เก่าๆเป็นเรื่องของงานต่างประเทศเป็นเรื่องของงานใหญ่ๆเป็นเรื่องของงานเก่างานแก้เป็นเรื่องของชีวิตเรื่องของการสู้เพื่อชีวิตหรือการช่วยเหลือในเรื่องของชีวิตงานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายเนาะมันเข้ามาได้หมดเลยเพราะนั้นลองไปตีความซิว่าห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นประเภทของงานด้านไหนห้าศูนย์มันอาจจะเป็นพวกเนอร์เซอรี่หรือเปล่า เออพิจิกไปทำเนอร์เซอรี่ดีไหมห้าศูนย์คือคนแก่เป็นปัตตนิฉันก็เลยไปดูแลเนอร์เซอรี่ศูนย์อาจจะแปลว่า ยิ่งใหญ่ อ่าห้าไปดูแลผู้ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่เออเนาะ ว่าไปอยู่ชั้นสิบสี่นู่นอืมเนาะหนึ่งห้าแปลว่าคอยสนับสนุนหนึ่งศูนย์แปลว่าบริการเนาะอืมแปลว่ารับหลังอ่ะเนาะทำงานเบื้องหลังไหม แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือไหมอ่ะอย่างเงี้ยนะครับมนุษย์ยูอยู่ในนวาง ที่ผ่านมาอยู่ในนวางที่สองก็คือพันธุเนาะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับคนที่บ้านเรื่องที่ต้องกังวลเกี่ยวกับคนที่บ้านอะไรแบบเนี้ยหรือล่าหรือว่าเราเองเนี่ยมองหาธุรกิจใหม่ๆนี่ไงเกี่ยวกับพันธุพันธุก็เรื่องบ้านเนอร์เซอรี่แน่นอนอ่ะสรุปจบเลยไม่ต้องไปฟังต่อละ ปรากฏพิจิกกูนี่แหละจะไปอยู่เนอร์เซอรี่ไม่ได้ไปทำเนอร์เซอรี่กูนี่แหละอืม <laughs> เนาะเพราะกูเป็นห้าศูนย์กูจะไปอยู่เนอร์เซอรี่แล้วเขาทิ้งกูแล้วอืม ประมาณนั้นนะครับแล้วมนุษย์ยูอยู่ในระหว่างเป็นพันธุแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะอยู่ในระหว่างปุตตะตลอดเวลาเลยเพราะนั้นบางสิ่งที่เราคิดบางสิ่งที่เราวางแผนไว้อาจจะกำลังเข้ามาก็เป็นได้ หรือปัตตนิปุตตะอืม ระวังเนาะคนที่ ตั้งครรภ์พิจิกที่ตั้งครรภ์ระวังการแท้งได้เหมือนกันเพราะปุตตะคือบริวารมนุษย์ยูมาเข้าปัตตนิแล้วมีนวางที่ปุตตะก็เป็นการแท้งได้นะครับอืมเนาะเพราะปุตตะเป็นบริวารไงแล้วมีศูนย์อยู่ตรงนี้ศูนย์ไปทำลายพวกนี้หมดเลยก็เลยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ต้องระวังในเรื่องของการแท้งนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ดาวเสาร์ล่ะดาวเสาร์อยู่ในเรือนของพันธุบ้านการวางรากฐานให้บ้านการสร้างความมั่นคงต่างๆนานาเสาไปอยู่ปุตตะแสดงว่าสิ่งที่เราสร้างมันก็เจริญขึ้นนะครับสิ่งที่เราสร้างมันก็เจริญขึ้นเรายิ่งเหนื่อยเพราะเสาเป็นเกษตรบดียิ่งเหนื่อยยิ่งดียิ่งได้เป็นปุตตะเข้ามานะครับในช่วงนี้ราหูเป็นปุตตะราหูเป็นเรื่องของบริวารความวุ่นวายของบริวารเรื่องรถยนต์เนาะย้ายเข้ามาเป็นพันธุอยากจะ อยากจะมีลูกอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะแบบเดินทางอยากจะท่องเที่ยวไม่อยากอยู่กันนิ่งกับที่เนาะเพราะนั้นพิจิกคือโคตรอยากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นพันธุปุตตะปุตตะพันธุวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นโอ้ เอาไงดีกับชีวิตวะ ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามนั้นบางทีมันก็ไม่ได้หรอกเนาะแล้วมีพันธุมีเก้าอยู่ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนในบ้านนะครับเรื่องปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นมาบางทีพอห้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บอาจจะมีเรื่องของหนี้เราต้องไปรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในบ้านได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับราหูเองก็อยู่ปุตตะบริวารวุ่นวายกับบริวารบริวารเข้ามาเป็นพันธุบริวารก็อยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเราก็อยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันก็มั่วๆไปมั่วๆมากลายเป็นแบบอีลุงตุงนางเนาะอีลุงตุงนางเรื่องพันธุปุตตะอย่างเงี้ยสองดาวมันสลับไปสลับมานะครับพอวันที่หนึ่งอย่างที่บอกเนาะอาทิตย์ย้ายเข้าปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนงานใหม่ก็มาอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบถือว่าจะได้งานใหม่ได้งานใหม่ได้ไหมคนที่เกิดประมาณสองห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกอะไรเนี่ยมันจะมีเสาอยู่ตรงนี้เป็นมหาจักรเพราะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดอยู่ด้วยกันคนลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ตำแหน่งใหม่เพราะว่าอาทิตย์อยู่ตรงนี้พฤหัสเพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆเสาในดวงเกิดของคุณรออยู่นะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้งานแล้วหนึ่งยกเข้าไปหาแปดปุตตะด้วยก็เป็นหนึ่งแปดการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ที่คนลัคนาพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงงานได้โดยเฉพาะคนที่เกิดแล้วมีเสาอยู่ตรงนี้หรือเสาอยู่ตรงนี้หรือเสาอยู่ตรงนี้หรือเสาอยู่ที่ตัวก็ได้แต่เสาอยู่ที่ตรงเนี้ยชัดเจนที่สุดเพราะมันกินหนึ่งห้าเจ็ดภพศักดินากันนะครับแล้วก็พอมาเป็นช่วงที่สองดาวอะไรเอ่ยดาวจากที่อยู่ในเดือนของอลิเนาะเดือนที่แล้วเป็นอลิซะเยอะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ดาวศุกร์เกษตรบดี การเงินความรักย้ายเข้าปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนก็ถือว่าดีเห็นไหมถือว่าดีขึ้นเริ่มดีที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาก่อน เสร็จแล้วดาวอาทิตย์ย้ายตามเข้ามา แล้วมีดาวมฤตยูปล่อยไปก่อน เนาะดาวหกเกษตรบดีย้ายเข้ามาการเงินและความรักแล้วดาวพุธจากตรงนี้ย้ายต่อเข้ามา เข้าที่ปัตตานีอีกนะเพราะนั้นย้ายเข้ามางวดนี้หนึ่งหกสี่ <laughs> ไม่ใช่ ก็ถือว่าการเจรจาการค้าขายการสื่อสารก็เข้ามาที่ปัตตานีหมดเลยปรากฏว่าเข้ามาที่ปัตตานีหมดเลยโอ้โหดิวเยอะมากดิวงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานาจนดิวจนหัวเราจะระเบิด เพราะนั้นบางทีเนาะดาวเข้ามาเยอะมันก็ปวดหัวมันต้องรับผิดชอบเยอะใช่ป่ะดาวมันกระจายตัวกันมันน่าจะดีกว่าเนาะแต่ทีนี้ดาวดีๆมันก็เดินเข้ามาเป็นโอกาสให้เรามีเรื่องของการเจรจาการค้าขายการทำสัญญาข้อตกลงหนึ่งสี่หกแล้วมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีเรื่องของการเจรจาเรื่องการเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยได้ไหมถือว่าได้อังคารย้ายจากปุตตะเข้ามาอยู่ในเรือนของอลินะครับในช่วงที่สี่ถือว่าไม่ดีนะครับถือว่าดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอลิอ่าอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความกล้าความขยันและเป็นอังคารเกษตรบดีบางทีกล้าเกินไปกล้าเกินไปเขาก็หมั่นไส้อะไรแบบนี้มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนหนึ่งเพิ่งมาบอกเลยเนี่ยเนี่ยเขาไปฟ้องว่าเนี่ยลูกค้าเนี่ยลูกเอ่ออะไรนะลูกค้าเขามาชม อีป้าคนเนี้ยก็แบบว่า jealous อืมอิจฉาเนาะประมาณลูกค้าชมว่าเอ้ยบริการดีเนี่ยอังคารเป็นเกษตรบดีอยู่เรือนอริมันก็มีจริงนะที่แบบกล้าจนเกินไปกล้าแล้วกล้าและขยันจนแบบไอ้คนข้างๆมันรู้สึกหมั่นไส้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอังคารเป็นเกษตร อริก็ต้องระวังในเรื่องของการความขยันในเรื่องของการเดินทางรถเล็กเฉี่ยวชนเรื่องของสารเคมีเรื่องของของแหลมของมีคมเรื่องของฟันฟันจะมีปัญหาได้ไหมเพราะอังคารเป็นเกษตรบดีก็มีเกณฑ์ที่จะปวดฟันมีเกณฑ์ที่จะต้องทำฟันฟันหักได้ไหมได้สามเจ็ดเก้าอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะหักอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นเอาสำลีอุดปากไว้ <laughs> เอาผ้านวมอุดปากไว้นะอืมจะได้ไม่หักเวลานอนจะได้ไม่ตกเตียงแล้วฟันหักอืมเนาะไม่ใช่ไปฟันอย่างอื่นหักละอ่ะ <laughs> แล้วต่อไปดาวพุธก็ย้ายจากปัตตานีไปอยู่ในเรือนของมรณะละอันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับในเฟสที่เป็นเกษตรบดีจะมีสองเกษตรบดีที่ไม่ดีสำหรับคนพิจิกนะครับดาวพุธย้ายไปเป็นมรณะการเจรจาการค้าขายเริ่มน้อยลงหรือค้าขายไม่ได้ต้องไปค้าขายแดนไกลความกล้าความขยันเนาะตกอริการเจรจาตกมรณะโอ้อังคารเกี่ยวกับเรื่องของรถไม้เท้ารถเข็นคนพิการพุธน้ำดื่มน้ำปานะนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาพิจิกมันค่อยๆดีอ่ะมันก็มีดีครึ่งเสียครึ่งเนาะดีห้าดีหนึ่งดีหกดีสี่เสียสามแล้วก็มาเสียสี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเสียสามเสียสี่ไม่เป็นไรอย่าเสียสาวก็แล้วกันสวัสดีครับ